ครับตอนนี้นะครับมี MV 1 ของประเทศกัมพูชาต้องบอกว่าดังมาถึงประเทศไทยคนดูเยอะมากเคยดูก่อนหน้านี้เกาหลีใต้นะฮะ
อ๋อเราไม่ค่อยเห็นนะ
ไอ้กังนัมสไตล์อ่ะใช่ไหม
อ๋อดังนะ
อันนั้นดังมากจริงๆนะครับตอนนี้ไปประมาณ40 ล้านวิวแล้วคุณภัทร
ครับ
เมื่อตอนช่วงเช้าผมฟังวิทยุตอนขับรถมาต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดดังในแถบยุโรปอเมริกาคราวนี้ในอาเซียนของเราฮะจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558โยงมาเกี่ยวกันได้
ครับ <chuckles>
นะ
มีอะไรฮะ
ต้องบอกเลยบอกว่า MV ของกัมพูชานะครับโด่งดังมาถึงเรานะฮะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ต้องบอกว่าดูแล้วซึ้งกินใจจริงๆนะครับเป็นชายคนหนึ่งที่เขาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยหมดกำลังใจในชีวิตไม่รู้จะทำยังไงบ้างแต่ไปเจอนางพยาบาลคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจตลอดแต่สุดท้ายเนี่ยจบด้วยความโศกเศร้า
ครับ
นะฮะเพลงนี้ชื่ออะไรคุณภัทร
ทำไมให้ผมรู้จักคุณนี่
เพราะฉะนั้นนี่เราไปดูกันเลยนะฮะ MV ที่ดังตอนนี้มียอดกด
ครับ
เข้าไปดูวิวทั้งหมดเป็นนับแสนวิวแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
156ថ្ងៃ គឺជាពេលវេលាមួយ ដែលប្រែក្លាយរូបខ្ញុំពីមនុស្សឯកោឲ្យក្លាយទៅជាមនុស្សរីករាយប៉ុន្តែ ចាប់ពីពេលនេះតទៅ ភាពឯកោទាំងអស់នោះបានវិលត្រឡប់មករករូបខ្ញុំវិញដដែល។
គួរអាណិតបុរសម្នាក់ហ្នឹងខ្លួនពិការហើយគ្មានសាច់ញាតិទៀតបើបងឯងគិតអញ្ចឹងជួយគាត់យកទៅបុណ្យទៅ។
ធ្លាប់តែជាមនុស្សមិនដែលស្គាល់អន្តន័យស្នេហាដួងចិត្តឯកាគ្មានអ្នកណាគេចង់ចូលក្បែរតែពេលអូនមកដល់ឲ្យបងស្គាល់អ្វីជាស្នេហ៍អូនស្ម័គ្រចិត្តចូលថែមិនគិតទេទុំតោម្នេងពីមនុស្សឯកោឲ្យក្លាយមកជាមនុស្សរីករាយគឺអូននឹងហើយបេះដូងឆ្លើយប្រាំថាស្រឡាញ់តែនៅទីបំផុតអូនបានចំដោយចាំងចេញទូបងនៅស្រឡាញ់តែត្រូវចាញ់ក្នុងពេលនេះ
ខ្ញុំគិតថាលោកសំណាងជាងខ្ញុំខំព្យាយាមទៅណាបើលោកគិតថាមិនសម្រាប់អ្នកណាសម្រាប់ខ្ញុំបានអត់?
សុំទោសអូនទៅដើម្បីអនាគតអូន។
ពេលលឺពាក្យអូនសុំលីបងស្ទើរស្លាប់ទាំងមិនដឹងខ្លួនធ្វើយ៉ាងណាទើបអាចខាត់អូនព្រោះបេះដូងគ្មានស្ងួនមិនបានបើដឹងមុនមានថ្ងៃនេះបងនឹងសុំគុំស្គាល់កលយាព្រោះពេលនេះគ្មានចិនក្លាហានលុបអូនបានចេញពីបេះដូង។
นี่เล่าต่ออีกนิดนึงพอดี MV มันยาวมากนะฮะเดี๋ยวนำไปลงให้ดูกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ พยาบาลคนนี้เนี่ยเขาดูแลเป็นอย่างดีและสุดท้ายนะครับปรากฏว่า ทางผู้ชายเคยได้ยินผู้หญิงบอกว่าอย่างน้อยคุณก็ดีกว่าฉัน
ครับ
ผู้ชายก็เห็นอ้าวเฮ้ยดีกว่าฉันยังไงตอนแรกก็ไม่ได้สนใจนะครับ
อ๋อ คุณ Piyalak ฟังภาษากัมพูชาออกแล้วฮะ
แน่นอนฮะต้อนรับการเป็น AEC ฮะในปี
<laughs>
2015 นี่นะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าผู้หญิงเขาเป็นโรคอยู่แล้วแต่ว่าที่แบบไม่แสดงอาการแล้วจริงๆผู้หญิงเนี่ยต้องไปผ่าตัดนะครับแล้วเขาไม่ยอมผ่าตัดเพราะต้องการที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับสุดท้ายพยาบาลเสียชีวิตล้มลงต่อหน้าเขาทั้งๆที่เขาเนี่ยเริ่มเดินได้แล้วสามารถสู้ชีวิตตัวเองได้แล้วแต่สุดท้าย
ครับ
ต้อง จบไปเพราะว่านางพยาบาลเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปต่อหน้าแบบนี้เลยคุณภัทร
โอ้โหน้ำตาจะไหล
คลอเลยคุณภัทร
ใช่ไหมฮะต้องบอกว่านี่แหละผมนึกอะไรรู้ไหมนึกถึงแล้ว พยาบาลมารักษาผู้ป่วยอย่างนี้ ถ้านึกถึงปัจจุบันทหาร
อืม ครับ
กับพยาบาล ไม่สงสัยเลยว่าทำไมทหารถึงชอบมีภรรยาเป็นพยาบาล หรือไม่ก็มีภรรยาเป็นครูสังเกตได้เยอะมากฮะเพราะว่าแน่นอนพอทหารไปบาดเจ็บมาจากการสู้รบ
เออ
ก็มาที่โรงพยาบาลเจอพยาบาลสวยๆแล้วก็
เออ
ปิ๊ง
ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนผมเมื่อวานนี้เคยสังเกตไหมทำไมเนี่ยคนชอบมีแฟนเป็นพยาบาล
เป็นไง ทำไมล่ะฮะ
เพราะพยาบาลเนี่ยดูแลดีมาก คือเขาอาชีพเขาต้องทำลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายชอบเทรนพยาบาลนี่แต่ต้องบอกเลยเครดิตครั้งนี้นะครับนำมาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึก
มีการลงไว้
ส่งตรงมาให้เราดูกัน
ครับเอาละครับผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากไทยเดฟทีวีซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่3นะครับเกี่ยวกับชาวมอญชื่อว่ากาละแมชาวมอญแต่ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำกะละแมมากน้อยแค่ไหน
นี่ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันแต่ว่าช่วงนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กวางพาชาวไลค์บุรีนะครับ มาอยู่ที่บ้านชุมชนบางกะดีนะครับเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครของเรา แล้วก็เรายังอยู่ที่นี่นะครับ เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ก็นี่เราจะมาดูเรื่องของการทำขนมกาละแมนะครับ และก็วันนี้เราจะมาสอบถามกับป้าฮั่นซึ่งเดี๋ยวจะให้ความรู้กับเราในเรื่องของการทำขนมนี้ด้วย สวัสดีครับ ถามป้าฮั่นเลยแล้วกันครับว่ากะละแมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำในช่วงไหนช่วงเทศกาลไหนบ้าง
สงกรานต์
สงกรานต์คือปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียว
ใช่ ประเพณีของเขา
ตามประเพณีที่มาตั้งแต่
ใช่ตาม
และอย่างส่วนผสมนี้มีอะไรบ้าง
มีกะทิ
กะทิ
มี ข้าวเหนียวเม็ดนะ
ข้าวเหนียวเม็ด
เอามาแช่น้ำแล้วก็มัน ชุบให้มันนั่นแล้วก็มาปั่น
อ๋อ
ใช้ปั่น
คือมันมาเป็นเม็ดเม็ด
เม็ดใช่ เป็นเหมือนเม็ดข้าวเนี่ยเม็ดข้าวเหนียว ก็มาแช่น้ำแล้วก็เราก็มาปั่นมาโม่ข้าว แล้วก็พอตั้งกะทิให้เดือดเอากะทิใส่กระทะก่อนให้เดือด
ครับ
เดือดแล้วก็พอน้ำกะทิเดือดก็เทแป้งใส่เลย แล้วก็กวนแป้งจน แป้งข้าวเหนียวนะที่เราผสมนะให้มันสุกให้มันเราได้ใส่น้ำตาล
ครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ได้
ประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับทำยังไงต่อ
แล้วก็ตัก ก็ทานได้
อ๋อ
ก็ยกออกจากกระทะ
จากนั้นก็รอให้เย็นทานแบบร้อนๆได้ไหมครับ
ก็ต้องเป่า
ต้องเป่าน้อยหน่อยมันจะพองเอานะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างส่วนผสมนี้มีอะไรบ้าง
มีกะทิ
กะทิ
มี ข้าวเหนียวเม็ดนะ
ข้าวเหนียวเม็ด
เอามาแช่น้ำให้มัน ชุ่มให้มันแช่แล้วก็มาปั่น
อ๋อ
ใช้ปั่น
คือมันมาเป็นเม็ดๆเนาะ
เม็ดใช่ เป็นเม็ดข้าวเนี่ยเม็ดข้าวเหนียว ก็มาแช่น้ำแล้วก็เราก็มาปั่นมาโม่ก็ได้ แล้วก็พอตั้งกะทิให้เดือดเอากะทิใส่กระทะก่อนให้เดือด
ครับ
เดือดแล้วก็พอกะทิเดือดก็เทแป้งใส่ แล้วก็กวนแป้งจน แป้งข้าวเหนียวนะที่เราผสมนะให้มันสุกข้าวเหนียวให้มันเราได้ใส่น้ำตาล
ครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ได้
ประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับทำยังไงต่อ
แล้วก็ตัก ก็ทานได้
อ๋อ
ก็ยกออกจากกระทะ
จากนั้นก็รอให้เย็นทานแบบร้อนๆได้ไหมครับ
ก็ต้องเป่า
ต้องเป่าน้อยหน่อยมันจะพองเอานะครับ
ค่ะ
อ๋อ ต้องม้วน
เยอะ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 
ทำไมต้องม้วนอย่างนั้นนะครับ
ถ้าไม่ม้วนมันก็ไม่ออก มันไม่ออกจากกระทะเพราะว่า มันแห้งแล้วมันเหนียวเห็นไหม
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำกาละแมของเราก็คือการแพ็คลงถุงนั่นเองครับป้าครับอันนี้มันอยู่ได้กี่วันนะครับ
อยู่ได้เป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือนเลยค่ะ แต่
5-6 เดือนนะ
มันจะแข็งพอแข็งแล้วก็ เอาไปทอดได้
อ๋อ
ใช้น้ำมันหมูอ่ะ
ครับ
หรือน้ำมันพืช
ย่างก็ได้ทำขนมย่าง
เนี่ย นั่นแหละทอดก็ได้ย่างก็ได้
แล้วมันก็จะกลายเป็นกรอบๆอ๋อเนี่ยครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาลองทำแล้วก็ลองชิมกะละแมที่บ้านบางกะดีดูได้นะครับที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวกวางจะลาไปพร้อมกับการแพ็คขนมของคุณป้านะครับ
ใช่
กลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับในไลค์บุรีนะครับวันนี้กวาง Napat เกรหนูนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสำนักข่าวไลค์บุรีรายงาน สวัสดีครับ